มากันยังมากันยังมากันยัง แม่งขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม หนึ่งตัวก่อน แม่งขึ้นมาตัวที่สองคุณผู้ชมไอ้พวกจีดีแบงมึงเล่นซิทคอมกันไหมเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผม Anarwin อีกแล้ว คุณผู้ชมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry 6 EP ที่ 17 แล้วครับนี่จาก EP ที่แล้วนะคุณผู้ชมผมได้ไปกำจัดนะครับศัตรูหรือว่าบอสนะครับของภูมิภาคนี้นะก็คือไอโฮเซ่คาซิโยนะครับหลานชายนะของไอประธานาธิบดีอันตงนะคุณผู้ชมหลังจากจบภารกิจในภูมิภาคนี้นะครับเราจะไปภูมิภาคอื่นนะครับเพื่อหาผู้นำนะแล้วก็เดินเนื้อเรื่องต่อไปแต่ครั้นี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีฐานทัพอยู่3ฐานนะครับที่ผมยังไม่ได้ไปปลดล็อกนะในภูมิภาคมารูกาด้านะเดี๋ยวคลิปนี้คุณผู้ชมผมจะมายึดฐานนะครับทั้ง3ฐานเลยนะที่เหลืออยู่ในภูมิภาคมารูกาด้าให้หมดเลยนะคุณผู้ชม ตื่นเต้นเหลือเกินมาดูกันครับว่าภารกิจในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
Engineer.
Engineer เราก็แท็กหาศัตรูก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งที่นะไม่รู้ว่าข้างในหรือเปล่านะน่าจะเชื่อมกับกล้องนะอันนี้ คราวนี้ รุ่นนี้เนี่ย มันพังไม่ได้ มันยิงไม่พัง เราก็ต้อง จะลักลอบเข้าไปนะครับ มีทหารเวรยามอยู่นะข้างนอก
The camera needs to go.
เดี๋ยวผมลองยิงกล้องก่อนนะ เรียบร้อย มีคนสงสัยข้างบนแน่นอน
Sniper.
เรียบร้อยครับ sniper ตัวที่สอง ไอ้นั้นมันปีนขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชม เอาละครับ มีคนออกมานะ ตัวที่ ต่อมาครับ เปรสร้อยเอกเปรสนะครับเรียบร้อย เฮ้ยมันเกิดอะไรตูมตามวะ
Aquí.
อีกตัวหนึ่งข้างในนะคุณผู้ชม เล่น โอ้โหคุณผู้ชมไม่โดนนะครับเมื่อกี้ โอเค ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะอยู่แถวนี้นะ โน่นคุณผู้ชม เงียบๆครับนิ่งๆไว้ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม คุมสัญญาณไว้เลยครับ ถึงมีคนมาเห็นก็ไม่เป็นไรนะ ผมปิดกันดีกว่า น่าเสียดายนะครับดันดีเทคเจอก่อนอุตส่าห์เล่นเงียบๆ Checkpoint นี่คุณผู้ชมโรงงานเหล็กเอสคูโด FI แล้วมีที่ไหนอีกเนี่ย แล้วก็โรงงานยาสูบคาซิโอโอ้ยเอานี่ก่อนเลยดีกว่า ด้านหน้าครับ1 กิโลนะ ไม่ไกลมากคุณผู้ชม เฮ้ยที่ไหนเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมมันยิงระเบิดไล่หลังมาเลยอะ จาก EP ที่แล้วนี่เราฆ่าไอโฮเซ่ได้นะครับบอสของฝั่งนี้ไปได้แล้ว เดี๋ยวผมมาไล่ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วกันใน EP นี้ ใครอะมันเห็นกูอยู่ไหนอะ นี่นะคุณผู้ชมเราใช้ระเบิดแสวงเป้าได้นะครับมึงจะเหวี่ยงอะไรครับนี่โอ้ยไอ้เหี้ย จะเคลี้ยงระเบิดนะคุณผู้ชม <laughs> สงสัยแดนนี่คงจะหิวแล้วเนี่ยตาแม่งลายเลยระเบิดนี่นะคุณผู้ชมโยนไปตรงกลุ่มเรดาร์นะครับจุดฟ้าๆนะให้เขาระบุตำแหน่งชัดเจนคุณผู้ชมนี่ตอนนี้ข้อมูลมีเพียงพอเท่านี้แล้วเอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลยคุณผู้ชม หนึ่ง ตัวที่สอง จัดไปครับ เรียบตัวที่สามครับ ไม่เห็นตัวนะคันนี้คุณผู้ชม เจอแล้วครับ ไม่ไงมึง ชิบหายแล้ว แม่งมาพ่นไล่ยาสูบอีกคุณผู้ชม เฮ้ยกองกำลังมากันเพียบเลยนะครับ เฮ้ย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  ไอ้เรามึงไอ้เลวคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะ พวกนี้มันจะขับรถชนผมนะ โอ้ชูบชูบชูบโอ้โห ไอ้แดกกูเหรอ คุณผู้ชมเครื่องบินนี่แม่งจอแจกับผมมากเลยนะครับเนี่ย สัตว์มึงยิงกูแล้วมึงพ่นยาด้วย มึงกะเอาให้กูตายเลยใช่ไหม จะไหวหรือเปล่าเนี่ยแดนนี่ ระยะนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่านะ ไม่ลองไม่รู้ครับ ไอ้เหี้ยโปรยยาด้วย ท่าทางพลุวัดเพลียงแตกผมนี่จะใช้ไม่ได้ผลนะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเอา อะไรที่มันแม่นกว่าเดิมหน่อยละกันมึงเข้ามาไอ้ใบพัดไอ้สัตว์พายุหมุนเข้ามา มา มึง สอง โอ้ยเม็ดเดียวคุณผู้ชม ยิ่งกว่าเบนด้า500นะครับ เราเข้าเมนก่อน อะไรวะ เกิดที่อะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิ อะไรกันวะ แล้วไอ้นายเขาวิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดิมึงคุยกันก่อนมึงเกิดอะไรขึ้น เอาไอ้เหี้ย แอบเฉยเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไอ้สัตว์ถามไม่ตอบมึงจะเอาจรวดยิงกูสารเลว คุณผู้ชมถามนัวๆกันมากเลยนะครับน่ะ แต่ปล่อยเฉยๆก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ หนึ่งโอ้ยต้องไม่ตาย โอ้ยมึงอีกตัว มึงคิดว่าหนีกูพ้นไหลสัตว์ ไปโลก โดนม้าดีดใส่นะคุณผู้ชม เฮ้ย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 คุณผู้ชม ไม้นะครับแลนไม้นะ โง่โง่ชิบหายโง่เหมือนคนเล่นในควายรู้ว่าระเบิดมันจะเข้าไปทำไมวะ เฮียนี่ก็ รู้ว่ามันคือระเบิดยังจะ
Clara,
เข้าใกล้
think I'm coming up on a tobacco packing plant.
โรงงานยาสูบไว้คาร่าเอาไง ดี
There could be something useful for us there. See if you can find a computer on site. Might have some good intel for us.
เราแท็กหาศัตรูก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะ มีตรงไหนบ้างวะ มีกี่ตัวครับเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชม ผมได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่านี่น่าจะมีอะไร ให้เห็นอีกเยอะ ด้านนี้ก็มีครับถ้าเข้าไปนี่คือบุกรุกพื้นที่เลยแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ประเด็น เอ้ยสงสัยกันหรือเปล่า มาละคุณผู้ชมมันไม่ได้ยินกันนะครับ
Better watch myself here.
NPC เกมนี้หูแม่งค่อนข้างตึงนะ อ๋อยศ6เมื่อกี้ยศ7คุณผู้ชม มันเลยแบบ อาจจะมี กล่องสัญญาณที่ไม่สามารถปิดได้นะ นี่ครับ มีของเล่นอะไรบ้างเนี่ย มีปืนคกไหม โอ้ยคุณผู้ชมโน่นโน่นโน่น โน่น
Bet those animals would do real damage out of their cages.
โอ้โหคุณผู้ชมเยอะเลยครับไหนดูที่ข้างในมีใครบ้างเนี่ย ผมยังดีเทคใครไม่ครบอีกบ้าง เอาละคุณผู้ชม เราทดสอบความแม่นหน่อยนะครับ เมือง ป่วนเมืองหน่อย เอาละครับ หมาออกล่าแล้วโอ้ย มันกัดไอ้นี่ก่อนแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ หมาเหี้ยปล่อยเป็นอิสระก็ยังเสือกโง่อีกดีไปตายข้างบนนั่นน่ะมีคนเห็นครับผมว่านะ ต้องเอาตัวไกลๆก่อน ไอเนี่ยเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาข้างบนคุณผู้ชม เรียบร้อยหนึ่งตัวก่อน เอาละคุณผู้ชม มันมาหากันเต็มเลยครับ มากันยังมากันยังมากันยัง แม่งขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม หนึ่งตัวก่อน ไปขึ้นมาตัวที่สองคุณผู้ชมไอ้พวกจีดีแบงมึงเล่นซิทคอมกันไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วคนข้างล่างอะเอาไงดี มึงจะขึ้นมาอีกไหมมึงเห็นไหมเนี่ยว่าเพื่อนมึงกรอบเนี่ย เอาแล้วคุณผู้ชมไอ้พวกนี้แม่งฉลาดครับมันไม่ขึ้นมานะ
Fumigator. Great.
ไอ้สัตว์ แจกแจง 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 โอ้กูมีเยอะกูมีเพียบไม่ต้องห่วง อยู่ไหนวะ เรียบร้อยคุณผู้ชม ด่านนี้ยึดได้ง่ายดายนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย <laughs> ผมยังไม่เห็นอาคารข้างในเลยจิพาย อ๋อไม่มีสัญญาณเตือนดังไม่ถูกตรวจพบด้วย เรียบร้อย เครื่องบินไว้คุณผู้ชม ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่หยุดนะยังท้าทาย วัดความแม่นหน่อยละกัน โอ้โหคุณผู้ชมไม่โดนครับ โอ้ยไอ้เหี้ยโดนเฉยเลยครับ โอ้ย
That's what you get.
ไงละเมิงโดนหางเสือเข้าไป เหี้ยหางขาด
It never ends.
แปะไว้ก่อนคุณผู้ชม ไปเพื่อน ไปคุณผู้ชมเห็นรถถังนะครับข้างหน้าเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่รถถังว่ะ น่าจะบ้านคนนะครับน่ะ อุ้ยชิบหายอย่าฆ่าพลเรือนไอ้สารเลว ไอ้แดนนี่ไอ้เชกเย แจกก่อนเลย แจกก่อนเลย
There goes the truck.
ลงมาแล้ว
Some sort of metal factory.
Shit, stay sharp. I heard some strange rumors about this place, but if you're going in, look for any convoy trucks or
เฮ้ยพลเรือนไอ้เวร
take one, we can use the scrap it was hauling.
เฮ้ยทำไมมึงยิงคนเละเทะอย่างนั้นนะแดนนี่ ตรงไหนอีก โอ้ยมึง ยิงล้างยิงผานะครับงานนี้ เฮ้ยโรงงานเหล็กโหมันโดนเหล็กหลอมเลยคุณผู้ชม
Could come in handy.
ตัวสุดท้ายครับ เฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โหสงสัยกลัวนะน่ะโอ้ตัวสั่นดิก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 เลยโอ้ไม่ต้องกลัวนะพ่อหนุ่มมานี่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 อะ เอากะเพราไปให้อะเอาไปเวฟกินเองนะเฮ้ยคุณผู้ชมเพื่อนแม่งมาว่ะ <laughs> อ่ะอีกตัวกูแถมให้ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Far Cry 6 ใน EP นี้หวังว่าให้ความสนุกสุดหรรษากับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยคุณผู้ชมถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์อยากร่วมเดินทางไปกับผมคุณผู้ชมกด Subscribe เลยครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ผมก็โคตรจะฟินแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันและเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Fishbone fingerprint slips away, not the twaddle over talks.
Reach back for a child and learn it again. 'Cause you're blowing too much smoke, which is capable.